บัวสินอนเนี่ยเฮ็ดจังได
จังซี่เนาะ
เฮ็ดจังซี่
โอ้โหเสียวดิ
ฮึบ
ปึ้งเข้าสังกะสี
อ่าป้าแบบนี้
โอ
โอ
จะนอนหยุดห้ยุด้จะพึ่งดึงจะนอนมานี่จะสิปูจะปูปูอาปู
ข้อยกับปูจังซี่
อาปูลองเบิ่งลองเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งนี่
โอ้ย
เฮ็ดให้เบิ่งรถ เทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งบ่เคยเฮ็ดจะเฮ็ดให้เบิ่งจักเทื่อ
ข้อยก็ดึงลงมาจังซี่
อ่าดึงลงปึ๊บปูปูปูเลย อ่าสมมุติว่าเนาะ
อืม
อ่าผักกั้งเจ้าเฮ็ดอะไรบัดนี้อ่าปูปูมานอนลงปูมานอนลง
ฮะ เอ้ยพอปูก็ได้ปูก็ได้
อ่าอ่าเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาออกออก
ออกตัวคำออก
เดี๋ยว
คือนอนไปทางไหนหันหัวไปทางไหนนี่นะ
นอนนั่นนี่นี่เบิ่งเบิ่งสิเบิ่งเราเฮ็ดให้เบิ่งนี่
ฮะ
อ่ากั้งกั้ง
ขอยจะกั้งแล้วนี้
อ่ากั้งเอา
ขอกั้งอย่างนี้
ปึ๊บ
อย่างนี้
โอ้อยู่พี่นะ
ปึ๊บอ่าทั้งหัวได้บัดนี้
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเบิดซุหม้องซุบ่อน ว่าสิอยู่ประเทศลาวประเทศไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้บี้ปันสุขอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยพี่น้องมาพบกับพ้อน้องตู้บี้มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาเฮือนสะบัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกับทีมงาน ปันสุขคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ ลมพี่น้องเอ้ยลมหนาว สิหนาวๆแหน่พี่น้องบางทีเสียงก็อาจสิบ่ชัดเจนเด้อพี่น้องเพราะว่าน้องตู้บี้ก็บ่มีไมค์เนาะหนึ่ง แล้วก็แถมลมมันสิแรงอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ย้านแบบว่าเสียงย้านมันได้ยินแต่เสียงลมหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อะ คือว่าทาง น้องตู้บี้มามื้อนี้เนาะก็ได้ซื้ออ่า ผักแล้วก็อ้ายสุทินเพิ่นเอาอ่าข้าวสารมาให้ สาวบัวเนาะพี่น้องเนาะ เอามาหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราขี่รถ จักรมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ น้องตู้บี้คิดว่าเพิ่นขึ้นเรือนมื้อนี้วันพุธเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่แม่นพี่น้องเอ้ย บ่แม่น อ้ายตุสิทธิ์ถามสาวบัวเพิ่นเมื่อวานนี้เพิ่นว่าโทรถามอีกนะพี่น้องเมื่อฮอดเรือนแล้วโทรถามว่ามื้ออื่นบ่ขึ้นเรือนเจ้า แล้วบัดนี้สาวบัวเพิ่นว่าบ่แม่นพี่น้องเอ้ย มื้อวันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อขึ้นเรือนสาวบัวหั้นเพราะว่ามื้อ มื้อนี้นี่วันที่ยี่สิบนี่มันถูกมื้อบุญพี่น้องเอ้ยบุญบ้านคือว่า คริสต์มาสแหละพี่น้องเอ้ยก็เลยว่ามื้ออื่นบ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าหั้นเดี๋ยวเราก็สิไปถามสาวบัวเพิ่นตื่มเนาะไป เพื่อเป็นการซักซ้าเสียเวลาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะไปถามสาวบัวเพิ่นเลยเพิ่นอยู่เทิงพู้นแหละ ไป
ไหนพาพาไปเบิ่ง
โอ้ จักเพิ่นลมหยังกันพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ไอ้สั่งแน่นี่
อื ม
สบายดีแล้วเนาะน้องตัวพี่เนาะ
เอาสบายดีเด้อโดยไอตุซิดไปสุคำสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดีเนาะ
สบายดี
ยังจะจุตาเราได้บ่มายังนะมาเบิ่งก่อน
ยังล่ะ
ฮะ
ไม่ยังได้ถุงนะ
เอ้า มันคือไปสมุ
ซื้อหยังมานี่
อืม พัก
โอ
โอ
แก้ม
้
้ผักบัวผักสลัดผักหอม
เลย
อ่า
จ้างอีกบ่
น้องตูบี้เด้ถือยังมาน่ะเบิ่งดูแม่น
คอยฮะ ถือยังเอ้า
บ่แม่นคันนี้คันพุ่น
บ่แม่นเนาะเออ ใส่เคยได้ดิ เคยเห็นได้
ยังยังอยู่ เราก็ได้ถือเข่ามาเนาะพี่น้องเนาะ
เอา
เพราะว่ามื้อนี้ว่าสิเอารถใหญ่มาเป็นกระสอบแหละแต่ว่ารถใหญ่บัดพ่อบัดเพิ่นค่าเอาไปส่งเข้าพี่น้องเลย
อืม
คิดก็ยังบ่มีรถพี่น้องเนาะ
ฮึบ
อ่า
เอาขึ้นไปเพิ่นอยู่เทิงเลยบ่
แม่เอาขึ้นเทิงเลยบัวอยู่เพื่อนอยู่บ่ล่ะ
จังหวะจะเพิ่นอยู่หรือบ่
ได้ส่งพักกินจ้ะ เอาส่งพักกิน
โอ้หนักอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เหมือนสิบโลซาโลผมจักนี่ อึ๊บ อืม
สิบโลได้นั่นน่ะ
สิบโลบ่จะพอได้คือสีหนักๆอึ๊บ
สิบโลไปหน่อยเนาะ
เซ็ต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  ไม่ได้จับกล้องไม่จับเอาเข่าขึ้นเฮ็ดได้บัดนี้
นี่ตั้งไว้ก่อนก่อนก็ได้ เขาก็สิได้หยุด
หนึ่งเด้อพี่น้อง
ต้องท่าสะบัวเพิ่นยังไม่ได้นุ่งเครื่อง โอ้ ปัญหาการเลี้ยวเวียกช่วยหน้าอาบน้ำแล้ว
เอา ได้แล้วบ่สบายด
สบายดีสะบัว
ี
สวัสดี
อืม
เอาให้เรานุ่งเครื่องก่อนเนาะ
โดย
แล้วนุ่งเครื่องนุ่งของก่อนเดี๋ยวหาจังขึ้นไปหาเพิ่น ก่อนอื่นเบิ่งสิพาพี่พาน้องไปย่างเลาะเบิ่งเฮือนก่อนเนาะ บ่ได้พาพี่น้องเลาะเบิ่งเฮือน
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยถ่าซะว่าเพิ่นนึ่งเครื่องแล้วเนาะกินนี่ก็ต้องขอโทษเด้อพี่น้องเวลากล้องมันสั่นน้องตะบี้ลืมโจกกล้องแล้วก็เอาเข่าขึ้นให้เพิ่นเนาะพอดีว่าจับ กล้องแล้วก็เอาเข่าขึ้นให้เพิ่นพร้อมพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี้ก็กล้องก็อยากสั่นๆนี่ ผู้เด็กๆเพิ่นก็ยืนพิงแดดด้วยพี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาวเลยเนาะ อืม สังนี่มักพร้าวคือตกลายแท้ โอ้ อืมผู้เด็กๆสบายดีเด้อ น้องกุ้งน้องแกม บ่ไปโรงเรียนบ่
ไม่ได้ไปคุณผัก
น้องหยังซานี่
น้องน้อย
น้อย
น้องน้อยอ่าเด้
น้องลุย
อืม
สบายดี
โดยสบายดีสบายดีด้วยล่ะสบายดีเป็นบ่อืม จะซื้อหยังเจ้าห่ะ
น่าจะหน่อย
น้องน้องตาน้อย
เออ
อืม พากันมาพิงแดดบ่
เลย
โดย
โอ้ มันกระแดดเนาะมันหนาวเนาะ
โดย
โอ้ ไม่ได้พากันไปหลอกบุญบ่
บ่ได้ไป
แม่งคือบ่ไป
แมลงพุ่นไป
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
โดย
ไปขอเอาเนาะแม่ แม่เจ้าเงินหลาย
แม่ขน้อยบ่ให้
เราบ่ให้
โดย
ตีเอารถบ่ให้กะ ขัวเอาสิให้คือบ่ให้ว่าสิ <laughs> มะพร้าวนี่เพิ่นขึ้นบ่อันนี้คือว่ามันหล่น
เพิ่นขึ้น
ไผขึ้นนะ
เบาตาล
บ่าวตาลอืมเพิ่นขึ้นเอาลงมากินบ่
เอาลงมาใส่
พาพี่พาน้องมาชม
โอ้ขึ้นเฮือน
โอ้ตรงนี้ก็จะเปียกแห้งเลยเนาะ
อ่าเอาเอาซะ
โอ้ย แดดเลยแหละ
เดี๋ยวคอยไปเบิ่งเฮือนงามเจ้าก่อนเด้อ
โดย
งานแหง
อืมกูพี่น้องเอ้ย
ผลงานได้ดี
จะขึ้นลมยังกันนะนะ
ผลงานของตู้ชิดปัน
อ้าวสบายดี
โดยสบายดีอาตุคำ
เนาะ โอ้ยสบายดีเด้อน้องกุ้งน้องแกม
อื ม
เพิ่นล็อกไว้บ่นี่
เอามาพิงแดดบ่หนาวเนาะ
เพิ่นล็อกไว้ได้นี่
อาบน้ำยังนี่
อ่าเพิ่นล็อกไว้เลย มีล็อกอยู่พี่น้องเนาะ
<laughs> อันนั้นแหละมาพิงแดดเนาะ
จ๊ะเอพายุบ่อืม
อยู่ใช้งานบุญเลยวัดบ่
เอาพี่น้องเอ้ย
บางกุ้งน้องแกเห็นยังนะ
นี่ เด้อบ่
เนี่ยเขามาห่มเนี่ยเนี่ยเขามาห่มพิมพ์ว่ากันอยู่ห่มดิ
มันพิงแดดมันพิงแดด
อืมไปสิมาเดี๋ยวน้อง
มันหนาวไปว่ะ
มาดีน้องกุ้งน้องแก
ตะบี้กับจิโจะกล้องไว้ก่อนซะเนาะพี่น้องเนาะถ้าสะบบมันเครื่องแล้วจังสิไปลมน้ำเพิ่นอยู่เทิงเฮือนเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาอีกบัดนี้เนาะปาจักสิเพิ่นพากันเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะอ๋อ
พากันไปบุญบ่ ภาพมาพี่น้อง ภาพมาแบบนี้ครับ
ตัดภาพมาสะบัวเฮ็ดหยังบัดนี้
น้ำบ่อาบช่วยสนาเปลี่ยนเครื่องเลย
<laughs> เอาสิไปได้บัดนี้อ๋อ
อ่าพอจะดึงสายโซ่เดี๋ยวนี้
บัวเกี่ยวบัวเนาะ
อื ม
บัวเที่ยวบ่อ๋อ
โอ้คนต่อนะต่อใส่น้ำบ่ดิ
นี่กลุ่มกลุ่มหลังบ้านก็ตะแก้วนี่
อืมอ่ะสบายดีเด้อสะบัว
จะกระเจ้ากันพูด
ยังเลยนะโอ้ หยอกกันไม่ต้อง
ไปขึ้นเทิงไป
เชิงไปจักรยานก่อนเลย
มันเย็นบ่
พยานแมวอ่อน
โอ
โอ้้ใช้มือนี่บุญว่ามือนี่คือเงียบแค่สาบุญ
บุญแต่ บุญแต่เมื่อวาน
ฮะ
อืม
บุญนะแต่บ้านนี่บ่
มีสองมือมื้อนี้มื้องานมื้อวานนี่แห่พระกุมาร
มือมือได้สามวน
แต่มื้อนี้แหละ
อืม
มือนี่จะอย่าตดเด้อแต่บัวต้นพังชนะน้องพี่ผมเพิ่งว่าไปแล้วรอบนี้
<laughs> สังเวบาดนี้โอ้ย
หักแข้งกันไปไหนจนต้นให้กันดมพี่น้อง
ส่วนมากมันจะตู้ชิดเนาะต้นให้หมูดมเนาะปิดกระจกไว้แล้วก็ตดด้วย
เอาว่าจะเอามาให้สอบนึงรถก็ได้เอารถใหญ่มาครับสบัว
ใช่
อืม
เพราะว่าอ่ารถรถรถใหญ่พอเพิ่นเอาไปส่งเขาอ๋อหนาวดีเนาะกลางคืนสิบ่เอาเลยเย็นอยู่นี่เนาะ
โอ้
แม่นข่อยข่อยอยากหยังได้บัดนี้ข่อยอยากมะพร้าว
อ่ะสมสมมุติว่าสบัวแล้วนอนเราเห็นได้ผักกั้งแล้วตู้เอาลงเนาะฮะ
นี่ได้นี่
นี่ผักกั้งเขียวแล้ว
นี่
เอาลงก่อนเดี๋ยวเอาลงเนี่ยลงดึงให้เบิ่งดู
ดึงมานี่ จำไม่ค่อยสิ
เอามา เพิ่นสินอนแน่นี่เนาะพี่น้อง
จะพูดว่าค่อยหมัดไม่ใส่
อืมจะฮู้บ่บัดนี้
โอ้โหโอ้
โอ้พูดอีกได้แสดงว่าแอบมาแล้วนี่
อืม เออ
อ่า
หยอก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 บ่แม่นเลย
โมแมน
โอ้โหเห็นบ่ พี่เนาะ
แมน
โดย
เอากายลงลุ่มเลยบ่ จิกจิกจิกใส่เทิงพี่ตี
บ่ แม่น
อ่าอันนี้คือเพิ่นสินอนบ่อันนี้นะ
แม่น
นี่ใช่นี้เนาะนี่
เอ
เอ
อ้
ย
เอาเข้ามาเอาเข้ามาในพี่
ปิดปิดปิดอู้นะนะ
แมน
โอ้ยได้ได้ได้
อันนี้เพิ่นกะเพิ่นกะจิกใส่ผ้าห่มเพิ่นนี่เนาะ
จิกชิวะ
เออ เออโอ้ยมือป้อนขึ้นมาก็ได้อันนี้
เออ เนาะ
อืม
พอตอนเช้าดิใกล้คันใกล้คัน
ฮะ ได้ขันกะกุ๊ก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 
โอ้กุ๊ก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 อ่าเนาะพี่น้อง
มาแขกคนมาเลยเนาะ
คนมาแล้วนี่ครับไปซี่เนาะ
กุ๊กกุ๊กอ่า
ไปซี่
อืมวันนอนเพิ่นเนาะอันนี้
ไปซี่ เฮ้ย ตอนเช้านะ
เดี๋ยวนี่นี่นะนี่นะ
โอ้เก็บศาสตร์ป่ะ
แมน
โอ้ย
เพิ่นก้อแล้วเพิ่นก้อแล้ว
โอ้ก็แล้วนะ
ค่อยพับแล้ว
โอ้ครับอันนี้ได้ค่ะขึ้นดีเนาะ
เอา
แม่นเอาขึ้นให้แน่
อ่ะพี่น้องเลย
เอออันนี้เจ้าก็กั้นอีก
กลางอีกรอบหนึ่งเนาะ
แม่น อันนี้ทางของแม่ก็
เออเพิ่นเป็นส่วนตัวเพิ่นนะอันนี้อยู่นี่
อื
นี่สี่เหลี่ยมนี่พี่น้องนี่
ม โชว์ตัวคนอยู่นี่
แมนเคยจะบอก
แม่น
ระเบิดกิ้งระวัง เออกลางคืนมาเจ้าแง่งแง่งออกอีกแล้วเนาะ
แง่งาอ่ะ
ย่างไปพุทธเจ้าบุกย่าน
โยนโยนกระไดออกเนาะ
เนี่ยค่อยเห็ดจังซี่นี่นี่นี่เดี๋ยว
อ่ะลองมึงสมมุติว่าค่ำเลยสะบัวสินอนเนี่ยให้จังใด
จังซี่เนาะ
เฮ็ดจังซี่
โอ้โหเฉียวดิ
ฮึบ
ปังเข้าสังกะสี
อ่าป้าแบบนี้
โอ
โอ
จะนอนหยุดห้ยุด้จะพึ่งดึงจะนอนมานี่จะจะปูจะปูปูอาปู
ข้อยกับปูจังซี่
อาปูลองเบิ่งลองเบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งนี่
โอ้ย
เฮ็ดให้เบิ่งรถ เทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งบ่เคยเฮ็ดเจ้าเฮ็ดให้เบิ่งจักเทื่อ
ข้อยก็ดึงลงมาจังซี่
อ่าดึงลงปึ๊บปูปูปูเลย
อื
อ่าสมมุติว่าเนาะ
ม
อ่าผักกั้งเจ้าเฮ็ดอะไรบาดนี่อ่าปูปูบนอนลงปูบนอนลง
ฮะ เอ้ยพอปูก็ได้ปูเป็นอะไร
อ่าอ่าเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาออกออก
ออกตัวข้ามออก
เดี๋ยว
คือนอนไปทางไหนหันหัวไปทางไหนนี่นะ
นอนนั่นนี่นี่เบิ่งเบิ่งสิเบิ่งเราเฮ็ดให้เบิ่งนี่
ฮะ
อ่ากั้งกั้ง
กดกลางแล้วนี้
อ่ากั้งเอา
เอากลางอย่างนี้
ปึ๊บ
เดี๋ยวนี้
โอ้อยู่พี่นะ
ปึ๊บอ่าทั้งหัวเด้บาดนี่
ฮะ
ทั้งหัวเด้ทั้งหัวเฮ็ดอะไร
นี่ขอยก็นอนจังซี่
อื
บ่แล้วนี่ดึงอันนี้
ม
ฮะ
ลงบ่
แม่น
อ่าดึงลงสมมุติดึงลง ดึงลงเนี่ยอ่าดึงลง
ดึงลงจ้ะ
อืมนอนแบบนี้อันนี้เนาะ เอาเพิ่นเป็นส่วนตัวเพิ่นก็หันอีก
ซี่ เฮ็ดจังซี่
อื
แล้วก็ลง
ม
แบบห้องไผห้องมันนะเนาะ
เอออันนี้คือห้องเจ้า
แม่น
โอ
อันนี้คือทั้งลูกกับแม่
้
แม่น
นอนพุ่น
บังไว้นะเนาะ
จะนอนนี่เป็นบ่
แม่น
ป้า เป็นเสียวนะทุก
เนาะ
บ่บ่ย่านกิ้งลงไปบ่อันนี้
กิ้งตกลงมาพี่เห็นไหมพี่น้องมึงนี่
เนาะ
บ่จบ
นี่
จงโป้งอยู่อันนี้
อันนี้คือหมองนอนเพิ่นเนี่ย นอนดิ้นคือตู้ชิดนี่เบอร์นี่ก็จองวัดมาได้ฮะ
ปอ พี่เล็กอะไรอันนี้เนาะ
ได้ยินมวยข้าวเพิ่น
หากหากหากได้ยินแต่สวว่าส่วนส่วนลายที่ไม่ได้ไหลดอกไปทางพุทธนะ
มีแต่ทางพี่
มันคอย
ไหลลงมาพี่นั่นนะ
โอ้
มันคอย
มันค่อยทางนั้นเนาะ
ใครจะว่ามันค่อยคำว่าค่อยไปทางนี้ได้สะ
ยังยัง ยังบอกเก็บอีก ค่อยไปทางนี้ก็ตกทุยแล้วนี่
โทษเด้อโทษเด้อ
เออ
อืม
เออพี่น้อง เสียห้อง
เกินไปแล้วเกินไปแล้วอันนี้
นอนอยู่นี่รถเนาะ
โอ้
โอ้ยเกาะไว้ก่อนขออนุญาตดิ
บริต่ำทีนี้ได้ตกลงไปนี่เนาะ
โอ้โธ่
อุ้ยมันนอนตอบตุ้มผมเฉย
เดี๋ยวคอยสิใกล้ขันใดคอยสิเงือกขันใด
รับยาว อ่าพี่น้องนี่แจ้งแจ้งแล้วบัดนี้เนาะ
แจ้งแล้วบัดแจ้งแล้ว
เออแจ้งแจ้งเออ
ปึ๊บอ่า
โอ้อีโอโอ้
มีเสียงไก่อีกบาดนี้เนาะ
อ่าพี่น้องเก็บเก็บบัดนี้เนาะเออ
เออเอาแจ้งแล้วบาดนี้เอ อ
มึงนี่พี่น้องเอ้
อืม
ยเนาะ เจ้ามือเจ้ากับไปไทยหมองนอนคอยน้ำในเด้อ มันก็บ่ต่างกันดอกกับสะบัว
นอนต่อบ่
นี่
เออเอากู้กู้บาด
โก้โก้บ่เนี่ยเอาเก็บเออ้
โอ
นี่
ประมาณนี้
อ
อื
ม
ม
อืม
คือนอนหันหัวไปพุ่นเนาะหันหัวไป
อืมเบิ่ง
มันเชื่อกันคือ
ทางครัว
อ๋อ
ผู้ใหญ่อาชีพ ว่าเด็กน้อยนอนนอน
นอนดิน
แม่
อืม
อ่ะไปบน ร่วมกันตั้งโดนพี่น้อง
ดื้อมาไม่ให้
ลืมเอาไม้ให้
นี่เป็นอย่างเนาะ
เอาคือบ่เห็นแม่เฒ่าเพิ่นมื้อนี้แม่เจ้าไปไส
เราไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ต้องห้องน้ำเนาะ
อ๋อ
ไปเขียวตั้งตู้ข้ามข่อยกันตั้งของข่อยนะ
เคยตั้งแล้วแต่เหิงกันได้ตัวเว้ย
เออเอาบ้าน
อืม
ใช้บริเหตุกินยังบ่มื้อนี่ว่าบุญ
เฮ็ด กินไปแล้วแต่ว่าเฮ็ดผ้าไว้
ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง
มีมีตับมีหยังอยู่บ่
ตับบ่มี
มาหยังจะไปลักขนมเพิ่นละบ่นะ
ตับบ่มีนะ ตับเขาให้มาหน่อยเดียวก็เลยใส่
เอาตับข่อยก็ได้ทุก
ตลาดแดงแน่นะบ้านนี่
ค่อยนะ
แม่น
ค่อยไปซื้ออัน มะพร้าวเอ้ยบ่แม่นค่อยไปซื้ออัน มะกล้วยเครือหนึ่งเอามาขึ้นเฮือนแล้วกะ อันเอียง ของไส้
มากล้วย
โดย
มื้ออื่นแน่นอนขึ้นเฮือนเนาะ
แม่
แน่ตุคำกับน้องตะบี้ยังสิมาเถียงข่อย
อืม
นอกว่ามันนี่มือบุญ
เอ้าเออ
วัน
เนาะ
แม่น
พฤหัสมื้อนี้น่ะมื้อบุญแหละมันต่ำกับบุญนะเพิ่นบ่ได้ขึ้น
อืมคือว่าขึ้นพร้อมกันกับบุญว่ะ
ตอนตอนแรกนะค่อยไล่เบิ่งค่อยคิดว่าพร้อมกันกับบุญแล้วมันบ่แม่นบัดทีนี้หานะ
ฮ่า ฮ่าเนาะ
จังเพราะอันเพิ่นส่งหาเจ้าเพิ่นจังว่าใกล้ๆกับวันศุกร์พุ่นเนาะ
เอ้ยวันหยังเพิ่นว่าใกล้กับวันศุกร์นะเพิ่นว่า
วันเสาร์
วัด
วันเสาร์ว่า
เสาเออ
บ่แม่นเพิ่นว่า
วัดประหัต
อืม
อืม
บ่แม่นไม่เฒ่าแล้วจะขึ้นแต่เฮือนบ่เคยได้ยินเสียง
เออ
เด้เราขึ้นมาแล้วไป
ตอนแรกคิดว่า ตรงกันเนาะ
ขึ้นมาเลยได้ไหมตู้
ได้อยู่
ได้บ่ไม่ตู้
อืม
เอาดึงขึ้นดึงตู้ขึ้นมาแน่
มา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 
เดี๋ยวเราขึ้น
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เราขึ้นเองก็ได้
มาเอง
อ่าเนาะพี่น้อง
เราขึ้นเองแล้วไปดึงแห้งอันนั้นเรา
แหงนักเนาะ
แม่น อืม
ถ้าเรานั่งเราก็ลุก
ให้เจ็บเลยเนาะ
อืมถ้าดึง
ดึงรถกระดูกรุดออกผู้เฒ่าซ้ำ
<laughs> ชิดึงแห้งมาแล้วเนาะตัว
เอาเอาเอาคอยขึ้นเนาะ
อ่าเนาะ คอยขึ้นไปตู้เด้อ
อืม
ยังอยู่
นั่นนี่แหละถึงจะถึงยังไง
ยังยัง ลูกก็ยังผมมาเอาอยู่
บ่มาทางพี่แม่
ถึงจะง่ายลงไปดุมเนาะตู้เนาะนี่แหละอ่า
นี่แหละอยากให้ย้ายลงไปดุมนะมึงแน่
มันขึ้นยากไปยาก
ขึ้นกะโอยลูกกะโอยนั่งกะโอยได้ดิ
อืม
แม่น อืมแล้วคุยกันต่อบัด
ใช่
อืม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิปืน พี่น้ำแม่
ปิดน้ำบ่ มันเอียง
อากาศหนาวเนาะมื้อนี้เนาะ
แมน
แม่น
น้องตัวบี้ใช้เสื้อสามโตมานี่ ไปแยกทั้งหน้าทั้งหลัง
เมื่อวานนี้ยังบ่อยากหนาวปานใดแต่มามื้อนี้หนาวหนาวตึบ
มื้อนี้พอมันใกล้เด้วันที่ยี่สิบเลยเนาะ
แมน
อีกสิบเอ็ดวันก็คิดปีใหม่แล้วบัด
แมน
อีกสิบเอ็ดวันหนึ่งได้ตัวซิดเอ้ย
สบยังมาพี่อีกแนวนึง
ใกล้สิ Happy New Year แล้ว
โอเค
ได้แหละ
ได้แล้ว เอามีอย่างอยากถามสบัวบ่ สุเมา ทุกคำ
จะบอกกินข้าวแล้ว
กินแล้ว
เรายังไม่ได้กินเลยเนาะ
ยังอันนี้แต่ว่าสบัวเราเตรียมมาให้อยู่แล้วว่า
เอาเนาะ
โดย
มื้อนี้นี่คือมื้อบุญแท้บ่มื้อนี้
โดย
เออมื้อมื้อลิ้นมื้อกินมื้อล้มกันเนาะ
โดย
อื
วานนี้แห่
ม
มีเหล้ามีเบียร์บ่
ฮะ
กินเหล้ากินเบียร์ก็ได้บ่
บ่มีเนาะบ่มี
อยู่ไส
อยู่บุญอยู่บุญนี่แหล้ว
อยู่ไส มีอะไรเมื่อคืนเพิ่นก็เปิดอยู่
บ่มี
คอนเสิร์ตบ่
แม่น
น้ำวง
แม่น
อ
แต่ว่าก็ส่ว
อืม
ืม
นมากเขาบ่ค่อยไปดอกเขาหนาว
คือว่าเห็นเตะบานก็มีอีกบ่
มีแต่เตะบานกลางเว็น
มื้อนี้ก็เตะบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้เตะเตะแต่มื้อวาน
เตะวานนี่แล้วเลย
โดย
อื
อัน
ม
เตะ
ไผได้แชมป์
เอารางวัลข้อยบ่รู้เพราะว่าข้อยบ่ได้เบิ่ง
บ้านลงบางแงวบ่
ข้อยก็บ่ได้ลงไปหั้นนะ
น่าสิเสมอ
ตำรวจจะเตะลูกโทษเด้
อืม
ต้องเอาทีมชนะแล้วบ่เนาะ
ลูกโทษก็เสมอ
ไปยืนเบิ่งเตะบานพี่น้องไอ้วานนี่เนาะ
ลูกโทษบ่มีคำว่าเสมอได้ลูกโทษ
มีคน
แม่น
เป็นอะไรไม่เท่า
ตอนนี้ยังเจ็บอยู่แล้ว
ยังเจ็บบ่
โดย
อืม
พอลุกได้นะ
ลูกได้ย่างได้แต่ใครแน่แหละเนาะ
มื้อนั้นแฮ่งลุกบ่ได้เลย
คันคันคันลมหนาวแล้วเจ็บโลดแต่ถ้าแดดออกนี่แรงๆนี่แล้ว
อื ม
มีแห้ง
แม่นแล้วสิบ่เจ็บหั้นนะ
อื ม
ถ้าลมหนาวจั่งซี้แล้วปวดแล้วเจ็บ
บ่และอันทางอัน ไอ้หักผู้ที่ว่าเราเฮ็ดเฮือนให้สะบัวนี่ คำบานเรายังเงินบ่เศร้านี่อันนี้เกิดจากอาการที่ว่าเราหนาวเราบ่ถึกกับหนาวแม่นี่หนาวแล้วเราเป็นโนดแล้วมีแต่เฮาให้ลงไปนอนอยู่ลุ่ม ลงไปนอนอยู่ลุ่มกะ อ่าเอาความอบอุ่นให้เรามีสังกะสีกะเฮาเอาสังกะสีไปแล้วเฮาก็จุไฟหั่นนะ
โอ้แบบแบบคล้ายๆย่างอันนั้นนี่บ่เอาไออุ่นอ
จุไฟทั้งข้างทั้งข้างเอาให้มันอุ่น
ืม
อ่าจุไฟใส่สังกะสี เอาเอาถ่านใส่ในสังกะสีได้ห้องมันก็บ่เปื้อนดอกเฮือน
แม่น
มันสิอุ่นได้เฮานอนไปนะแบบว่านอนข้างไฟเนาะเตาไฟ
อืม
อุ่นคัก อ่าคือเฮาอยู่ป่าอยู่ดงเงินบ่เฮาเวลาเฮานอนป่าน่ะเนาะ
ผิงไฟ ดังไฟขึ้นเลย
เฮานอนป่านั่นเฮาสิพิงจูไฟแล้วก็นอนด้วยเด้
แม่น
อ่ามันยังก็บ่กล้าใกล้เนาะ
โดย
สัตว์สาวอาสิ่งกันเนาะ เห็นไฟเด้
แม่น
แต่ว่าย่างได้แต่เนาะ
ไม่ได้พร้อมกันเลย
ฮะ จะท่วงยังไงน่ะ
บ่เคยท่วงเวลาเจ้ากับข่อยซ้ำกันเลยว่ะ
เห็นบ่
อืม
จะถ่ายเขาก็ถ่ายพร้อมเจ้าเลยละ
แม่น
เนาะ
โดย
จะได้อยากเข้าบ่
ยังบ่อยาก
แต่ว่าอยากเข้าเบิดแนวลมเลยก็กินข้าวได้นี่
ยังเนาะยังบ่หิวพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ลมบ่เบิดเนี่ยลมนะลมบ่อู้อยู่พุ
เบิดแนวคุยกัน
เออ
เบิดแนวคุยกันนะนะ อ่า เบิดแนวคุยกันได้ก็นั่งกินข้าวต่อแล้วบัดนี้แต่ว่ากินมาได้ได้กินอีกอะ
กินข้าวเออ กินมาได้เนาะ
เราอยากกินชิ้นเนาะ
ถ้าจั่งซั้นก็หิวจะกินก็ได้
กินตอนเที่ยง
อืมหิว
โดย
ก็ได้เนาะ
จังกินก็ได้เนาะ
มะพร้าวอันนี้เอาเตรียมมาให้ข่อยกินบ่อันนี้
บ่
เอา
เตรียมขึ้นเฮือน
ขึ้นเฮือน
อ๋อขึ้นเฮือน
ข้าวขึ้นเฮือนแน่แห่ได้มื้ออื่นนี่
อือฮึ
จักโมงขึ้นแต่เช้าบ่
ซื้อ
โดย
เช้านี่จักโมงให้มาเช้าเช้าก็แต่ละมื้อบ่มื้ออื่น
แม่
ตีสี่
ฮะ
ตีสี่
ห้าโมงบ่
สี่โมงห้าโมงบ่
ก็
ตีสี่ตีห้านี่แหละ
มาหกโมงก็ได้ถ้ามาทันหั้นนะมาหกโมง
อืม
ต้องหกโมงให้มาฮอดพี่กันยังวะ
ก็ได้ โดยโดย
ห้าโมงเนาะ
หกโมงมาฮอดพี่เขาก็ต้องห้าโมงครึ่ง
ตีสี่ตีห้า
ห้าโมงครึ่งนะเขาตื่นแล้ว
ตีสี่ตีห้าเพื่ออาบน้ำ
โดย
สามโมงครึ่งเขา
ตี
นี่
ออกมาแล้วเนาะ
ห้าซะห้าโมงวานซะ
เออ
แมน
ห้าโมงเพื่อ อาบน้ำนุ่งเครื่อง
มันสิบ่จังบ่
จังก็อดเอาได้เนาะดำมือ
<laughs>
เนาะเพราะว่าเขาจังได้มาถ่ายพิธีเพื่อจะมีพามพีมแห่เข้ามาได้เนาะ
พิธีอ่า อื
โดย
อ่าแต่พามถือดาบถือเง่าเข้ามาได้พี่น้อง
ม เลย
เนาะแต่พามเถ่าเด้เทือนนี่
อืม
ถือเง่ามา อ่า เสียงยังไงพี่น้องบีปิ๊กปิ๊ก
เสียงรถสองแถวเนาะเพิ่นบีบเอาผู้โดยสาร ว่า
บอกคนหลายจะบ่สะบัว
บอกหลายบอกแถวเพื่อนนี่นะ
มีวิธีแบบไหนแน่บอกอ่าขึ้นเฮือนแล้วก็กินข้าวกินน้ำบ่แบบนี้บ่
โดยผูกผูกแขน
ผูกแขนผูกแขนรับขวัญกะ
โดย
แล้วเนาะกระสู
แหละ
โอ้
เออ
เลือกไปถังน่ะ
คุณ
อย่า
อืมถูกแขน แล้วก็เฮ็ดทีแล้วก็นั่งกินข้าวแล้วก็เลิกลาเนาะ
โดย
แม่น
อืมนั่นพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าขึ้นเอามือเอายามไม่ชื่อเนาะ
เอายาม เอามือสั่นวันดีเนาะ
มืองามยามดี
โดย
เอาไว้ก่อน
พอคันที่ลงไปอยู่เลยกับสียังบนทามันยังมันจะขิวเนาะ
แม่น
ขิวยัง ยังเหลือ หนึ่งนี่ใส่ ลูกบิด
ภาษี
ทาสี ติจโล
กะโหลเพดาน
เพดานเลยก็จังทำมาแล้ว คำว่าเฮ็ดแต่ขึ้นครัวกับเฮาลงไปอยู่แล้วก็ได้บ่ยาก
แม่นเฮาเฮือนครัวมันเฮ็ดทางหลังอยู่แล้ว
มัน
เฮ็ดอยู่ทางหลัง
ทางนอกอยู่แล้วอ่า
โดย
อืม
ประมาณนั้นเอาสิประมาณนี้เด้อเนาะตู้เนาะ
โดย
ข่อยกะสิหิวข้าวได้ได้ข่อยอยากซีด
อืม
อืม
หิวเลย
แมน
อืม
จังใดกับมื้ออื่นเจอกันเนาะพี่น้องมื้ออื่นน่ะมาขึ้นเฮือนสาวบัวน้ำกันพี่น้องเลยเนาะ
โดย
แล้วก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ สาวบัวแล้วก็แม่แล้วก็ลูกๆกันแน่เนาะพี่น้องเนาะเฮือนก็
โดย
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะอีกหน่อยนึง
แม่น
น้องเอ้ยฝากคอมเมนต์มาให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไม่ยังตุ
อืม
จะสั่นขาเมื่อกี้กล้องมันสั่น
เจ้า
อ๋อ
ของข่อยผมเป็นยังน้องข่อยมันใหญ่
อ๋อพอสั้นขาที่แต่กล้องตีงบ่
<laughs> โดย
แมน
อ่าจะประมาณนี้เนาะสบัวเนาะ
โดย
อืม
สบายดีเด้อแม่เด้อ
อ่า
อ่
บาย
สบายดีเนาะ
า
เอาไวๆเด้อ
บ่ลงไปใส่ของพุ่งบ่
ฮะ พาสะบัวลงไปสลับกุ้งบ่
แม่น
เฮ็ดคลิปนะ
อ่า
เออบัดนี้อยากได้ก็จังคลิปหนึงบัดได้ก่อน
อ่ะพี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะหลังจากที่เฮาก็ ขึ้นไปโอ้ลมกับสาวบัวเพิ่นเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะ ถามไทยถามนั่นถามนี่ แล้วก็ถามเรื่องเฮือนขึ้นเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าสรุปแล้วนี่มื้อนี้บ่ได้ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อวันพฤหัสขึ้นเฮือนเด้อพี่น้องเอ้ยมาขึ้นนำกันเด้อคันว่าไผว่างกันเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ น้องตุบี้ก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ก็พบพ้อกัน อี พี ต่อไปว่า น้องตุบี้กับทีมงานจะพากันไปไสต่อเนาะพี่น้องเนาะให้กับพาพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตาม เบิ่งโฆษณาให้น้องตุบี้หน่อยเด้อขณะน้องตุบี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้พี่น้อง ขอขอบคุญขอบคุณเด้อทุกคนที่เข้ามาชมคลิปน้องตุบี้ แต่ต้นจนจบเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งให้มั่นคงยืนเบิดทุกคน รักษาสุขภาพไปเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะ อ่าสุดท้ายนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดี